วันนี้เราทำยำนะคะ ดู ยำหม้อใหญ่
ไม่ได้บอกวิธีทำ
ลืมค่ะ
ลืม
มัวแต่ไปทำความสะอาดอยู่ แบบยังเบิ่งวิธีกินกันเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยฉุน
สุดยอดเลย
อันนี้กระมังใหญ่เลยนะคะทุกคน
รู้ไหมว่ากินกี่คน
กินสองคน
สองคนสาวร้อยเอ็ดกับสาวอุดร
กินสร้างบุเลยกินเสือบุอิม
กินได้หลายสองคนนี่
วันนี้คุณยายเขาจามนะคะ วันนี้เขาก็เลยแบบว่า จะเป็นอื่นๆหน่อย
ผ้าปิดจมูก เป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้เราไม่เป็นโคโรนาดอก
เป็นภูมิแพ้นี่มัน
กุ้งกุ้งกุ้ง
แบบว่ามันสิจามบักอย่างคักเดี๋ยวพี่จะเอาแต่งหน้า
ทรมานมากเนาะยายเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สาวอุดรจะพาทุกคนมากินยำนะคะ เพื่อนๆยำวุ้นเส้น มี นี่นะคะเพื่อนๆมีนี่มีอะไรเนี่ยปลาหมึก
โอ้ย
กุ้ง <laughs> คือเสือบอก มีหมู มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีเส้นโอ้ยมีหลายอย่าง เป็น คนร้อยเอ็ดทำให้กินนะสูตร คุณพี่มีนาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
เองไม่เอากล้องลงอีกเหรอ
ฮะ
เองไม่เอากล้องลงอีกเหรอ
ไม่พอแล้วนี่แหละมันเห็นหนาหนูนะหัวหนูมันขาด พี่มีนาเอ้ย
เสียบพัก
โทษโทษไทยนี่ พี่น้องเอ้ย คุณลูกคุณนะ พี่นาถึงไหมเนี่ย
มาแล้ว
หนูอยากไปอีกไหม ปั๊ม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หันค่อยๆหันนะคะเดี๋ยวเขาจะตกใจความสวย
เขาสิมากินยำกัน อุ้ยเราสวยแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้จะทำยำให้กินอุ้ยเราทำแล้วเนาะ <laughs> เราจะกินแล้วตอนนี้
ทำแล้วค่ะ ไม่ทำเห็ดหูหนู
รายการกินเนี่ย
พี่น้อง
เห็ดหูหนูแห้ง เดี๋ยวเราเคาะไข่ออนเซ็นซิว่ามันแบบว่าอะไรยังไง
มันเส้นจะได้บ่ฮะ
โอ้โหเลิศเหมือนเดิมดูดิ เราต้องกินไข่อย่างน้อยวันละ2 ลูกนะคะ อุ้ยนิ่งสุดยอดเลยอ่ะดูดิ
มันเห็นกองใหญ่นั่น ผักติดผัก เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เข้ามา
มีผัดผักร่วมนั่นเด้อค่ะ
ไป ทำด้วย
ผัดผักร่วม เมื่อวานไม่ได้ผัดตอนบ่าย
ผักแช่น้ำไว้ตั้งแต่วัน ก็ตบท้ายกินไข่ออนเซ็นก่อนนะจะได้ไม่แสบท้อง ไข่ออนเซ็นนะพี่มีนาเขาทำทุกวันนะเพื่อสุขภาพ สูตรตามที่บอกเพื่อนๆไปนั่นแหละค่ะใครทำกินดูนะ พูน
แซ่บขนาดนี้
เนี่ย
แต่ไม่เฮียต้องสวยอ่ะ
โอ้ย
คุณโซเขาไม่กินนะเนี่ยมันดิบ
ดิบ
มันก็ไม่ได้ดิบหรอก
กำลังพอดีกินนะมันไม่คาวนะเพื่อน สุดยอดเลยแหละ
เฮ็ดอิหยังก็แซ่บบัดนี้ ฟ้าวพากันหลง บ่ได้ถ่ายฮอดวิธีทำให้เบิ่ง
มันยาก <laughs> เฮ็ดแล้วคือพอโอ้ยกล่องกับตังพออยู่บ่ได้ถ่าย
อยู่เมืองนอกเขาได้เครื่องส่ำนี้ก็ดีแล้ว
แซ่บอีกเด้อ
พี่ลวกลวกลวกเสร็จแล้วพี่ก็ใส่กะละมังเราทำเครื่องไว้แล้วไง
พอดี
หมูพี่ก็ลวกพอนุ่มๆเลย
ที่สุดของยำ
เธอรู้ไหมฉันอยู่ตลาดโรงเรียนใหญ่ฉันขายยำยำยายพร จะมีน้ำเยอะ
ยายอันนี้ยายพรยายพรประเทศไทยนะ ไม่ใช่ยายพรเมืองลาวนะ
มันจะขายยำที่มีน้ำนะเพราะว่า ยำบางร้านอ่ะเขาจะน้ำแห้งแต่พี่ต้องมีน้ำเพราะว่าพี่จะปรุงน้ำ
พี่มีนามีสูตรยังไงคะที่จะแบบว่าทำให้เส้นของพี่มันไม่อืดน่ะที่มันโดนน้ำมันไม่อืดน่ะ
พี่ลวก ลวกแบบว่า ลวกพอสะดุ้งอ่ะ
สูตรของพี่มีนาน่ะที่ไม่ให้ทำให้มันอืดน้ำยำนะคือลวกให้มันแค่พอสะดุ้งไม่เส้นบ่ให้มันสุกไหม
สุกอยู่ได้เธอแต่ว่า
บ่
คือแบบ เข้าไปได้แบบว่าปล่อยให้มันสุกจนเละอะ อือหือ
ลวกให้พอสุกก็คือ
เห็นไหม
อย่าปล่อยไว้จนเละ
เห็นไหม
บ่เส้นมันบ่ดูดน้ำเด้ พี่น้องฮู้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 
เฮ็ดหมูแห้งแช่น้ำเอา เราเอาตะเกียบดีไหม
อยากเอาไหมเอาให้ แล้วแต่ตะเกียบมา
เราเป็นเกาหลีแล้วตอนเนี้ย ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา หนูมีตะเกียบนี่ไง ตะเกียบนัว
แซ่บ
พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
กินน้ำกับบ่ตาย แซ่บแห้งนี่เอ้ย
มื้อนี้มีหมูพร้อม
ธรรมดา หมูนุ่มๆพี่น้อง ลวกพอแบบว่า บ่สุกบ่เหนียวอะแบบลวกเอา
แกใช้รสมือ เฮ็ดมันลงโค้งเคง หยิบนั่นหยิบนี่ใส่
บ่ทันดอก
ถ่ายรูปบ่ถ่ายบ่ทันน่ะคิดเบิ่งเอาโลด เอ้าย้ายแล้วแล้วติ เอ้ากูแล้วแล้วซั่นโอ้ย ต้องจัดแล้วไว้เด้อทันเฮ็ดบ่ทันทันถ่ายบ่ทัน โยแล้วไว้
ปลาหมึกก็หั่นไว้แต่มื้อ หั่นแล้วเฮาก็เข้าช่องฟรีซไว้
วิธีอาหาร
เฮาก็แบ่ง แบ่งเป็นว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นมื้อๆครับๆ
วิธีถนอมอาหาร
ลวกโดนกับเหนียวเลยปลาหมึก
แม่นบ่
ลวกแป๊บเดียว
กุ้ยช่ายเกาหลีนะเนี่ย ต้นบักใหญ่อะ มีคุณยายมาอยู่ด้วยเป็นบุญปาก ได้กินอาหารอร่อยทุกวัน
คอยสิคุ้นให้เจ้าอ้วน สาวอุดรจะคืออ้วนแท้แฟนเพจสิว่าเด้
คุณยายขุน
วันนี้เพื่อนคนหนึ่งไม่ได้อยู่นะคะ เลยไม่ได้กินด้วย เดี๋ยววันหลังมาทำให้กินนะคะ พี่นิ้งหยุดไป7 วันก็ อดเลยจนผอมหมดละ
กลับมาจอยกินแต่ต้มไข่นี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะที่สาวอุดรเป็นโควิดแล้วต้มไข่ให้แพงนึงอ่ะ ขอยกลับมาขอยกินไข่บ่ได้อีกเลยตอนนั้น
ธรรมดากินได้ซุมื้อเนาะ บัดห่อไข่ไปมื้อนั้นเนี่ยโอ้โห
ออกกลับมากินไข่ไปเลยพอจะเริ่มกินได้เนี่ยมันเปิด
แซ่บแห้ง
อร่อยมาก
สาวเจยเด้อค่ะสาวเจยร้อยเอ็ดเป็นไอดอล มักนั่งกินหลายธรรมชาติธรรมชาติ
สาวเจ้ย
สาวร้อยเอ็ดอันนี้ก่อน สาวเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหนองพอก <laughs> ว่าเป็น
สาวหนองพอกนอกเขตเทศบาลสะดอก
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเดียว
เมืองร้อยเอ็ดบ่แล้วบอกแดงบ่คือเพิ่นดอก
เดี๋ยวนี้เราอยู่ประเทศไทยเลยเนาะ
ติดตามแล้วใน TikTok อยู่
มีน้องคนหนึ่งผู้ชาย เฮ็ดคือลาวเบิดสุดทา
แม่นบ่
เลียนแบบก็คือ
เฮ็ดคือบ่
เอามากินแล้วหันหลังหันหลังเบิ่งแล้วเปิด เบิ่งสาวเจยไหม เว้าคำใดก็นำเบิดถือเบิด
แฟนตัวยงเขาเรียกแฟนตัวยง
เบิดหลาย มันจะ ตอนแรกพี่ก็กลัวมันเผ็ดเนาะพี่จะไม่ใส่พริกหมด
พอดี
เพราะว่า เราทำน้ำเราต้องทำจัดกว่า
พอถือเครื่องแล้วมันก็พอดีแล้วว่ะ ที่สุดของที่สุด
คันพี่ได้เฮ็ดกับข้าวนี่เธอจับกล้องอย่างเดียวเธอบ่ทันพี่ดอก เอาไปเตรียมเตรียมเตรียม
รอบหน้า
หม้อเฮ็ดสองเตาเดือดไว้แป๊บเดียว
มื้อหน้าเอาไหม
เฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ
อันนี้สาวพร101นะคะ คนละสาพรเด้อ
แล้วสิเฮ็ดไก่ผัดขิงกับ
ไก่ผัดขิง
ผัดปลาดุก
เมนูต่อไป
มีเมนูในใจไว้ สิคุณในคนอ้วน แกงหน่อไม้หม้อนั่นน่ะ กินอยู่สองมื้อ บ่เหลือแม้แต่ลายหม้อ
เมื่อวานนี้ไก่ใต้น้ำก็เบิดมื้อเดียว
มื้อเดียวหรือเบิดเลยไก่ใต้น้ำ
เบิดเมื่อคืนนี่
ไก่ตัวหนึ่ง
บ่ต้องคิดว่ามันสิยังดอกพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิอิ่มบ่
พี่บ่ฮู้ว่าพี่เน้นหยังเด้ แต่ว่าพี่ว่าพี่เน้นฝีมืออะ เพราะว่าการทำเหมือนเราใจมันรักที่อยากทำ
ทำด้วยใจ
มันก็เลยอร่อย
ใส่ใจ
ใส่ใจ
ทำไปแล้วคิดว่ามันจะอร่อย มันก็อร่อยเลย
บ่แม่นคนกินย่องกินเด้ มันแซ่บอีหลีพุ้นเด้ <laughs> เขาเจ้าก็สิว่าบ่ได้กินนำบ่ฮู้ดอกว่าแซ่บบ่ กดยัง
ก็ละ
แซ่บบ่แซ่บ พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวอุดรก็กินเก่ง สาวร้อยเอ็ดก็กินเก่ง
ส่วนรถตะไลเปื่อย
สาวหยังก็อีกผู้หนึ่งคือบ่ทันเฮาดอก
สาวอุดร
อุดรคือกันติ
พักพัก
กินเทื่อละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง ออกกำลังกาย 10 นาทีค่ะ
หายใจแล้วพัน 10 นาทีเมื่อย
ก็ว่าก็ได้ออกแล้วล่ะ
ไม่ได้ออกแล้วหมอ ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วก็นอน
ถ่ายรูปแล้วมันบอกว่ากะละมังหนึ่ง โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ไม่มอง
นี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเหรอ เองต้องถ่ายส่งให้พี่ด้วยนะ พี่ก็จะไปอวดเพื่อนพี่ทุกวัน
อยากกินบ่ทัน บ่ทัน
ก็ต้องตักใส่จานอีก มันจะได้ดูดี เดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายรูป นี่ ถ้าเฮากินเบิดนี่ มันก็บ่แม่นคนเด้นี่ ยาก คือกินให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็นอน งานมาก็ทำ เดี๋ยวพี่เอาไป แต่พี่ไม่ได้คิดว่าเราจะไม่หมดนะ หมดอยู่ดี เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายถ่าย
กินเผ็ดกินหยังบ่ได้
อีก 2 ปีเรากลับบ้านแน่นอน
เจ้าอยู่เกาหลีเท่าไหร่แล้วก่อน
ปีนี้ปีที่5
ปี7ปีพี่ยัง
บ่ปีที่4มาแท็ก3ปี เพราะตอนหนูมานี่ปีแรกหนูยังมีวีซ่าอยู่นะอยู่ในแท็กเลย อยู่เกาหลี4ปี
พี่เขาปีที่7พาสปอร์ตเฮ็ดรอบสองเบิดเหรอ
แม่นบ่
รอบแรกพี่รอบแรกมันหายเขาหยุดพี่กับมาเฮ็ดตัวนี้
อ๋อ
มันก็เขาเจ็ดแล้ว
พาสปอร์ตรอบแรกไปทำงานแล้วเถ้าแก่ยึด
เขายึดตะมาเลย
ย้ายจากนี้มาเฮ็ดหม่องใหม่ก็ไปเฮ็ดใหม่ เราน่ะบาง
ก็อยู่อีก 2-3 เดือนจังเลยเฮ็ดอยู่ประมาณ6 เดือนอะ
ก็อยู่ไปสลับพี่น้องอยู่บ้านเฮาวินาเฮ็ดเฮาก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินแล้วก็ได้กลับไปอยู่บ้านแล้วเนาะ
สาวดอนไปอยู่บ้านอัปเดตนู่นนี่นั่นให้เบิ่งได้เด้อ
ปีสาวดอนกลับบ้านแน่นอนอีก2 ปี ปีนี้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังมันแล้วแล้วก็ปีหน้าเก็บเงินอีกปีนึงแล้วก็ปีต่อไปรายงานตัวกลับเลย สิกลับไป เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ หาผัวไปตามล่าหาผัวฝรั่ง ความใฝ่ฝัน <laughs> จะกลับไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
สาวดอนผู้บ่าวไทยสิกล้าจีบเจ้าบ่
ก็สิตามล่ากลับไปตามล่าหาผัวฝรั่ง
เจ้าบอกว่าหาผัวฝรั่งผู้บ่าวไทยบ่กล้าจีบเจ้าเลย
ผัวฝรั่ง
เบิดแล้วบ่
มักของไง สาวอุดรมักมีสาวเจยเป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอล สิไปเฮ็ด YouTube กินอาหาร แล้วก็จะเอาไปเอาผัว
นั่งเฮ็ดแบบธรรมชาติเว้าธรรมชาติ
บ่แม่นว่าคนไทยบ่ดีได้พี่น้อง คนไทยก็ดีพ่อของลูกเพิ่นก็ดีดีเบิด แต่ว่ามักของไง <laughs> มักของไง
มักซื่อๆดอกพี่น้องคุย ปานนี้ก็ยังบ่ทันได้พ่ออยู่
เราพ่ออยู่ อยากลองเบิ่งว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ ของไงมันสิเป็นจังไดสิแม่ ทั้งชีวิตกับพ่อเอเชียมาเบิดแล้วสิ
อันนี้คือเหมือนกับว่าเว้าแตะปากนะ
ว่าตัว
บ่ค่อยพอดอก
อยากรู้อยากเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอยากรู้ว่าของไงเป็นจังไดสิแม่ ครั้งหนึ่งเขาจะได้แบบลืมบ่ลงสิแม่
ก็เจ้าสิฟังเรื่องอาหาร
เอาเหรออยากจะมีโมเมนต์แบบร้องขอชีวิตสิแม่
ปลาหมึกเกาหลีก็โตใหญ่ใหญ่
เอากูให้ตายได้สู้กูอยากร้องขอชีวิตสิแม่ ถ้าบอกเนี่ยเธอหาว
เธอกินไข่อะไรเธอจะกินไข่พี่เธอจะไม่เบื่อ พี่จะทำไข่ออนเซ็นไข่นู่นไข่นี่เธอ
ไข่ออนเซ็นพอดีตีใส่กาแฟกำลังพอดีเลยออนเซ็น
พี่ก็จะทำไข่ลูกเขยวันนั้นทำไข่ลูกเขย หอมแดงหมดถุง
เคยทำกับข้าว
จานที่สองเลยนี่พี่น้อง
เครื่องถึง
จานที่สอง
ถ้าพี่มีนากลับบ้านไปอ่ะ พี่มีนามีแผนยังไงจะไปเอาผัวฝรั่งเหมือนหนูไหม
อืม
บอก <laughs> เราตอบว่าคิดว่าหนู
พี่อายุเยอะแล้ว อยู่บ้านเลี้ยงหลานปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงไก่
เฮ็ดเกษตรพอเพียงไป
หาเก็บผักเก็บหยังถือตะกร้าเข้าไป สวนได้ไข่ได้ปลามาเฮ็ดกินส่ำนั้นเงินในบัญชีก็ฝากไว้ก็มีแล้วเสียพอแล้ว อยู่ผู้เดียว
มอมแม่แม่ไป
โสดเด้นี่ โสดทิ้งผัว
<laughs> หันหน้าลูก
โสดทิ้งผัวนะไม่ใช่โสดผัวทิ้ง
บอกด้วยโสดทิ้งผัว
เฮาเป็นแม่ยิ่งเก่งบ่จำเป็นต้องมีผัว อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้
เป็นหยังคือได้มาเกาหลี
เป็นหยังคือได้มาเกาหลี เพราะว่าเราทิ้งผัวแล้วเราก็มาเลย
ทำไมถึงได้ทิ้งผัว
เขาทำให้เราเจ็บอกเจ็บใจ เขาทำกับเราก่อน
เจ็บซ้ำมาหลาย
เขาทำกับเราอภัยแล้วอภัยอีก นางก็ยังทำเหมือนเดิม แล้วก็นั่นแหละ
แล้วมาเกาหลีเป็นแต่อีตัวอย่างย่านเรื่องนี้กว่าแล้วมาแล้วมีอันใส่ถุงล่ะจะเห็นถุงกอบแก๊บบ่
เอาเสื้อผ้าใส่ถุงถุงที่เป็นถุงขาวๆนะ
เออ
ถุงขาวๆยาวๆที่บ้านเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังนะ
กระสอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ยแต่มันเป็นถุงใส
เออ
แบกใส่เพิ่นอันนี้มาในคนในซอยถามมาย่าเจ้าไปหยังว่าซั่นอ๋อสิเอาของไปฝากพี่น้องกลับบ้านลักมาเกาหลีบ่ได้บอกไผบ่ได้บอกฮอดแม่ เพราะว่าถ้าเฮาบอกแล้ว คือเฮาคิดว่าสิหนีไปตายข้างหน้าเป็นอิหยังก็สร้างสินะเพราะว่ามันคนเฮาเหมือนกับ มันเบิด
ต้องให้กูไปกูตายกูสิไป
นี่
กูบ่ไหวแล้ว
บ่แม่นมันเบิดแล้วบ่มันหมุน
บ่มุนอยู่เอาเลย
มันเบิด เบิด เบิด เบิดแล้ว เบิด เบิดที่เฮาอภัยก็อภัยแล้ว ทุกอย่าง คือเบิดความอดทนของคนแล้วคนเฮาพี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจพี่น้องทุกคนบางคนก็ต้องผ่านมาคือสาวร้อยเอ็ดนี่นะเนาะบางคนก็ คนเฮาถ้าบ่ผ่านมามันก็บ่ได้มาฮอดเมืองนอกปานนี้ดอกพี่น้องผ่านอิหยังมาหลายอย่าง ลูกสามคน
ลูกชายเบิด
ลูกชายเบิด
อ่อยต่อย
สาวร้อยเอ็ดเลี้ยงคนเดียว
เก่ง
เดี๋ยวนี้สาวร้อยเอ็ดก็เอาลูกชายกับลูกไผ่มาสองคนมาได้2 ปีแล้ว เดือนหน้าถ้าเกาหลีเปิดก็ว่าสิเอาลูกชายกับลูกไผ่มาอีกผู้หนึ่งแล้วก็เหลือลูกชายหล่าบ่ทันได้มีเมีย
เพิ่นอยากได้ไปเรียกเอาเด้อ
อยู่บ้านกับยาย ยายบ่อยากให้มาเด้ถ้ามานี่ยายบอกว่าอย่าเอาไปเบิดทอให้อยู่เป็นหมู่แม่แน่แม่แบบสิให้นะก็เออเดี๋ยวโตนแม่บ่มีคนอยู่เป็นหมู่แม่ ถ้ากลับบ้านไปสาวร้อยเอ็ดก็สิไปเฮ็ด กับข้าวสู่แม่กินสิไปเลี้ยงแม่อย่างดีพุ่นล่ะแม่อยากกินหยังก็สิเฮ็ดให้แม่ เพราะว่าขนาดมาเกาหลีได้ เข้าปีที่สองพ่อตายถือรถชน ก็บ่ได้กลับพี่น้อง กลับบ่ได้เพราะว่าถ้ากลับแล้วเฮาสิเข้ามาอีกบ่ได้ นั่นล่ะชีวิตของคนเฮามันมีหยังที่แบบเยอะมากเลยที่เฮาแบบ
ต้องอดทนน่ะ
ต้องอดต้องทน
เฮาก็ว่าเห็นแต่มุมเฮาที่สบายเฮาก็อยากเห็นมุม
ถามว่าซุมื้อนี้เมื่อยบ่เมื่อยลำบากเอาพี่น้อง
ลำบากของเฮา
เอาเรื่องความกินความสุขดีกว่าเฮา มันยาวเด้นี่
บางทีเพื่อนๆก็เห็นแต่แบบว่ามุมเฮาแบบมีความสุขอยู่เมืองนอกแต่โอ้ยพี่น้องส่วนสมฮอดจุดนี้ได้อะ รอดล้มรอดซัวบางคนเห็นแต่เฮาตอนประสบความสำเร็จแล้วแม่แบบว่าเฮาส่วนเฮาอยู่โตแล้วเฮามีรายได้เฮามีเงินเก็บแล้วเขาก็โอ้ยอยากเป็นแบบเธอจังเลยแต่ที่จริงบ่แม่นก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่สิมาได้ทุกมื้อน่ะพี่น้องเอ้ยรอดล้มรอดตายแล่นข้ามเขาก็มี
ทุกมื้อนี้ ทุกมื้อนี้คนอยู่บ้านว่า เจ้าคือเก่งแท้ยาย
แต่กี้มีแต่คนว่าเราสิไปบ่รอดว่าซั่นเราบ่ได้อิหยังนะมึงไปบ่รอดดอกไปไสก็ไปโลดสิแหม
บ่ได้หนังสือเด้ บ่ได้เก่งภาษาบ่ได้หยัง
ยายบ่ได้ภาษาเลย
แต่ว่าบ่ได้เขาเอิ้นว่า โง่แต่ไม่โง่ไงเฮารู้จักถาม
รู้จักวิธีเอาตัวรอด
คือถามอ่ะแต่บ่ได้ก็ซี้ซี้โบยซี้เบ้
ภาษาเกาหลีเราบ่ค่อยได้เด้แต่เราไปซื้อของอะไรไปสั่งข้าวกินได้อะคิดเบิ่งเอาโลดแต่สาวอุดรน่ะเว้าได้เด้เนี่ยแต่ว่าเวลาไปสั่งของสั่งหยังสั่งบ่เป็นเด้บัดนี้ <laughs> หากินบ่ได้เด้
เคยไปสั่งแล้ว ร้านทั้งร้าน ไม่มีรูปนะมีแต่ตัวหนังสือซี้ไปซี้มาได้เส้นเหลืองๆบ่พากันกินเลยนั่งเบิ่งซื่อๆกินไม่ได้
ไม่ตรงสู่อย่างอันมันมีรูปสีบมั่วไปเขาออกมากินบ่ได้ <laughs> แล้วว่า
เฮาต้องเข้าร้านใดสิมันมีรูปให้เฮาเบิ่ง แต่ซุมื้อนี้ก็
ทุกมื้อนี้ยายเราสบายแล้ว
ไปใช้ได้เบิดแล้ว
สบายแล้ว ทุกมื้อนี้เงินเก็บเราก็มีแล้วอยู่ตัวแล้ว ลูกเต้าเราก็ได้เฮ็ดงานแล้วไปไสก็ไปได้เบิดละโคงอันนี้เรา อยากกินหยังเราสั่งกินเป็นเบิดละเก่ง
เตะเอาอยู่ไสก็ได้ผัว
แต่เอาอยู่ได้ก็ได้ผัวมื้อนี้ผู้มื้อนึง 3-4 คนผู้บ่าวทักมาหาเรา เราบ่คุยดอกคร้านคุยพุ่นว่า
สาวพรเมืองลาว
สาวพร
เตะทิ่มละผัว
เส้นสาวอุดรเว้าสินี่บ่มีผู้คุยนำเด้นี่
แม่นแล้วเนาะเลือกคุยพุ่นน่ะข้ามชาติพุ่น
เป็นคนที่มีความฝันเป็นของตัวเองสิแม่ คุยแต่กับฝรั่งสิแม่พี่น้องแล้วมีไผเอาจนทุกมื้อนี้ ความใฝ่ฝันอยากได้ผัวฝรั่งแต่มาอยู่เกาหลี
พี่น้อง คุยแต่กับฝรั่งแต่ว่าแบบ เป็นบ่น้อเฮ็ดงานบ้าน
เฮ็ดแบบกับข้าวเฮ็ดกับข้าวบ่ได้
แม่น งานการบ้านน่ะ
อ๋อ อันนั้นน่ะ
เออนั่นล่ะ
โอ้
บ่ฮู้ว่าเราสิเก่งบ่เก่งนะ
อันนั้นเขาต้องใส่ยาแล้วเด้ตอนนั้น <laughs> เรามียาเราต้องใช้แล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่เราต้องไปหาความรู้
ไปหาความรู้ประสบการณ์ครั้งนึงเขาก็อยากลองขอชีวิตนะ
ประสบการณ์
ครั้งหนึ่งเราก็อยากจะลองขอชีวิตบ้าง
อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อเฮาสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินซุมื้อเอาเฮ็ดสู่กินสู่เธอกินนะ
มื้อนี้เบื่อก็บ่ต้องเบิ่งมื้อเช้าเบื่อแล้วก็มาเบิ่งแน่ <laughs> ขอลองละ
บัดนี้ สาวอุดรสาวร้อยเอ็ดอยู่นำกันสิเฮ็ดกับข้าวกินสิเด้บัดนี้กัน สาวร้อยเอ็ดบ่ได้อยู่นำสาวอุดรแล้วถามหาเด้บัดนี้
คิดฮอดกันเด้ ยายเราไปซ้ายไปสบายเลย
ถ้าอยู่นี่ก็จมเมียบ้านแล้ว
ถ้าเมื่อพร้อม
พอเธอบ่ไปร้านใดแล้ว
ดีบ่ดีเมื่อพร้อมกันเฮายาย รายงานตัวกลับเลยสาวอุดร2 ปีปีนี้เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันแล้วที่ว่างไว้ปีหน้าเก็บเงินอีกปีนึงรายงานตัวกลับเลย
ถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้เด้พี่น้อง100,000นี่ปีหนึงก็บ่ได้
จะกลับไป
อยู่เกาหลีทำมาสองคนผัวเมีย
ใช้ชีวิตแบบตามความฝันเจ้าของแล้ว
หาข้าวเดียว
อย่าไปใช้ชีวิตแบบ พอเพียงแบบ slow life ละพี่น้องเอ้ยเมื่อยละ เมื่อยล้าละกำลังก็เบิดละ
เอาอีกไหมหนู
พอแล้ว
อย่าร้องขอชีวิตนะ
ลองขอชีวิตแล้วเนี่ย เดี๋ยวสาวอุดรกาสิไปตามล่าหาความฝันเจ้าของละขออีกเวลาอีก2 ปีในการสร้างตัวพี่น้องเอ้ย
เห็นไหมน้ำมันไม่หาย เราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อน ทำให้น้ำกระเทียมดองพี่ใส่น้ำกระเทียมดองน้ำ
เห็นบ่พี่น้อง น้ำบ่หายมันน้ำยังเต็มคือเก่าเส้นก็บ่ดูดน้ำพร้อม
แล้วก็แซ่บเด้บ่แม่นบ่แซ่บเด้
บ่เฮ็ดดีดี
เธอเห็นยำแบบว่า
น้ำ น่ะ
ลวกๆเสร็จแล้วเราปรุงเครื่องปุ๊บลงน่ะอืด
อืด นี่เห็นบ่
เราต้องมีน้ำ
เห็นบ่
ทำน้ำต่างหาก
นี่เห็นบ่
เขาเรียกน้ำยำ
เราเฮ็ด น้ำยังเต็มเส้นบ่อืดพร้อมเห็นบ่เนี่ย โชคดีโชคดีมีคนมาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน
เต็มแล้วแซ่บนะน้ำเต็มบ่น้ำเต็มแล้วบ่แซ่บนะ
พอมียายมาอยู่ด้วยสาวอุดรก็อยากจะทำ YouTube นู่นนี่นั่นเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกเทื่อนึงพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะว่างแล้วก็ไปหมาดกันเนาะ
ใช่
หมาดเกาหลีกัน
ไปมาไปซื้อของไปซื้อข้าวสาร
บอดเพิ่นก็ดีดีเพิ่นบ่มายุ่งนำ
ร้านเราเอง อิ่มครับพี่น้อง แซ่บครับ
บางเทื่อพี่ว่าอยู่นี่พี่ว่ามันตื่นแต่เช้าไปมาพี่ก็เข้าที่ไว้ตอนเวลากูเปิดไว้
แล้วเพื่อนๆตบท้ายแล้วนะจะกินไข่อีกลูกที่3แล้วไปต่อไปโพดปนิสู อุ้ยไข่อ่อนเส้นนะยายพอดีค่ะ
เลข8อย่าเป็นบ่ทัน พี่น้องนี่แหละ เฮาบ่ต้องไปแบบว่าเฮ็ดเป็นไข่ยางมะตูมได้เฮ็ดไข่แบบนี้แหละมันสิแซ่บที่สุด เดี๋ยวเด้อ ฮองถ้วยก่อน สิเหี่ย พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง คิดว่าบ่ตายง่ายดอก แต่กินไข่ซื่อก็แซ่บ
บ่จ่อยพร้อม
บ่อ้วนก็พอ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายพี่น้อง
คนงาม
ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า
บ๊ายบาย
มื้อนี้